อันนี้นะครับผมอ๋อแจกขนมครับผมพอเที่ยงเด็กๆกำลังหิวค่ะรอข้าวโพดหม้อเดียวนะครับผมตอนนี้ ข้าวโพดที่พาไปดูเมื่อกี้ฮะเต็มท้ายรถแล้วตอนนี้รออยู่หม้อเดียว โดดมาจากช่องครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับคุณทิพย์คุณนาโมบายนะครับคุณหวันทาครับผม คุณเบญจลักษณ์นะครับคุณอ๋อจ้าใช้ฟืนประหยัดใช้กิ่งยางที่เนี้ยแถวสวนยางเนี่ย
โทรมาได้นะคะ ลุงจิม
ขอบคุณที่รับชมเสือพา
กิ่งยางนั่นเลย
นะคะก็ไม่ออกก็ได้
ไปนะครับ อยู่ตรงนี้กันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่เสือไปแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะครับ
ของเหมือนเดิมนะคะของเหมือนเดิม
จะไปแจกของที่โรงเรียนนะครับ
ใหญ่พิเศษแล้วครับ
สนใจนะคะทักทายเข้ามาที่เบอร์นี้เลยนะ
ซื้อมา 6ใบ
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เสือพาไปด้วยนะครับ
สั่งใน
915 ลุงพลไปธุระนะคะ 0879153085 ขอให้ขายดีๆนะคะค่ะขอบคุณนะคะ
สกลนะครับ ใช้ใหญ่นะครับ มีน้ำเกลือไหมก็คือ ที่จะเตรียมไป ชนะนะข้าวโพดพันธุ์นี้พอมาได้ดีของ
ขอบคุณ 1,500 ท่านครับ
ฝักใหญ่
มาเด้อสั่งคนละ
แล้วก็หวานคือหวานในเนื้อของมันเลยคือ
ห่อคนละห่อก็พอแล้ว
คนละหนึ่งถุงเนาะคนละหนึ่งแพ็ค
ทุกคนได้ทานหมดแล้วยูทูบเบอร์
ทำไมมันหวาน
แล้ว
1,500
ไม่รู้เหมือนกัน
คุณเอาอะไรใส่
1,100
ไม่ได้มีอะไรใส่เลย
100
คุณเอาไปแช่น้ำตาลเปล่า
1,170 คนละห่อหมดพอดีนะคะหมดตู้พอดี
เอาใส่หม้ออย่างเดียว แล้วก็ใส่ใจเอ้ย
หมดตู้พอดี
นะคะ
ใส่ใจต้องต้มร้อนๆไง
เลย บอกเบอร์โทรบอกเบอร์โทรนี่เบอร์โทร
0879153085 นะจ๊ะ
คุณห้องสอนนะครับสวัสดีครับผม
พี่จิมมี่หลบหน้าหลบตาประสัน
เดี๋ยวเจอกันเลยนะครับผมสวัสดีนะครับ
มา เขาบอกว่าคุณใส่น้ำตาลหรือเปล่า
ดูเต็มๆหน่อไม้ดองส่งเป็นขวดเหรอคะ ก็เป็นกิโลเหมือนเดิมนะคะ
ทุกคนจะไปแจกขนมร่วมกันนะครับผม
25 บาท
ทั้งหมดประมาณ
ราคาเริ่มต้นก็ที่
1,200 ถุงนะครับ
50 บาทนะคะสำหรับค่าส่งนะคะ
ตัวนี้ส่ง PMS ใช่ไหมคะ
หน่อไม้ดองก็ขวดละ 25
ส่งหมดเลยใช่ไหมคะ
1 คันรถ
บาทนะคะ
เต็มท้ายรถอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
พอหรือเปล่าไม่พอก็ส่งไลน์มาบอกแล้วกัน
สวัสดีครับ
สนใจสั่งซื้อได้
ค่ะ
รอบหน้าค่อยมาเอาถ้าพอไม่พอ
นะคะที่เบอร์นี้เลยกัน
น่าจะมีเงินทอนอันเก่าอยู่
ค่ะ
อันนี้จะเป็นหมูแดดเดียวนะคะ อันนี้แพ็คครึ่งกิโลเนาะค่ะเนาะราคา 200 บาท
อ๋อครับผมนี่ บอกเยอะเหมือนกันนะครับผม
อันนี้เนื้อแดดเดียว
แต่ว่า ฝักเขาใหญ่นะฮะผมรู้สึกว่าฝักเขาใหญ่มาก
ครึ่งกิโล 350 บาทสำหรับเนื้อแดดเดียวนะคะ
น่าทานด้วย อยากทำไข่ต้มไปแจก
แล้วก็มีไส้กรอกหมูนะคะ 1 กิโลราคา200
โอ้ตอนนี้
บาท
ไม่มีที่
อันนี้จะเป็น
แต่ข้าวโพดนะครับข้าวโพดนี่ก็แอดปลูกไว้ประมาณ
ไส้กรอกเนื้อนะคะ 1 กิโลก็ราคา200 บาท แล้วก็จะมีต้มเนื้อนะคะ
แค่พอขาย โอ้
ต้มเนื้อก็จะหมดแล้วนะคะเหลืออยู่7 กระปุกกระปุกละ 60 บาท
ครับผม ปลูกไว้นานแล้วนะครับผม
ภาษาทำป้ายเบอร์สวยๆแบบทามาดีพีทนะคะ
ก็พอดีมัน ช่วงนี้
อ่านง่ายคุณนะ
ไปร่มด้วยอยากไปร่วมด้วยค่ะคุณน้องโอ้ไปด้วยครับไปด้วยนะ
ป้าสามมันก็ไม่ได้ขายนานขนาดนั้นเนาะค่ะเนาะ
ถือกล้องไปด้วยกันเลยครับมาด้วยเอาใจใส่ใจส่งใจมานะครับ
อันนี้จะเป็น แพ็ค3 ขีดนะคะนี่3 ขีด
เมื่อวานนี้อะไรนะ
100บาทเนื้อแดดเดียวนะคะ
FC ส่งแตงโมมาให้แอดก็ไปหิ้วแตงโมอยู่ท้ายรถมาผ่า
ล็อตนี้จะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะคะ
ไว้
พอดีมี FC ทางสมเด็จ
นี่อย่างเช่าขาย
แมน
ให้มา
โล
ค่ะ
3 ลูก
ขายโลครับ
ตอนที่เราไปวังน้ำเขียวอ่ะ
ค่ะรีบสั่งเลยนะคะ
แล้วก็ทีนี้เขาหิ้วมาผ่าเมื่อวานก็ได้กินแตงโมกัน
ผู้ช่วยที่ข้าง ขายไหม
ขายไหม
หวานเจี๊ยบเลยคือแบบ
ผู้ช่วยคนใดล่ะ
เขาเรียกอะไรนะ
ข้างนี่
หลายคนข้างๆนี่บอก
ทิ้ง
ขายไหม
เขาอ่ะ
ขาย
ขายครับ
ได้
ถ้ามีคนซื้อขายเลยค่ะ
ขายครับ
เจ็บบ้างนะคะ
อย่าทำป้ายเดี๋ยวเสียภาษีใช่แล้วค่ะ
โอ้ยคุณรัตนาไกลมากครับผมอยากไปครับส่งใจไปแล้วกันนะครับผมไกลมาก
ค่าดอง 30 ล้านครับ เอามาแล้วนี่
ไม่ใช่ดินภูเขาไฟฮะเป็นดินภูเขาธรรมดานะฮะแต่ว่าทีนี้ ดินแถวนี้พอได้น้ำเสร็จอ่ะเขาจะฉ่ำนานนะครับผมแล้วทำให้ระบบรากเขาเดินดี
กีฬาเครือข่าย กีฬาเครือข่าย
ฝักก็เลยโตเป็นพิเศษแอดก็
ใช่ค่ะ
อย่าทำ
ปลูก
อำเภอดงหลวง
ป้าย เดี๋ยวเสียภาษีอีก
แต่ก็ยังไม่เคยเจอนี่ครั้งแรกนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็น
อ้าวได้ออเดอร์แล้วได้ออเดอร์
อันนี้ของผมนะครับของผมนะครับ
ดินที่ดีมาก
ผมจะกินคนเดียวนะครับ
ใช่
ของผมนะครับ
บ่าวนุจะกินทั้งคันนะครับผม
ผมจะกินคนเดียวนะครับ ไม่ให้ใครกินด้วยนะครับ
ครับพี่ขวัญวิไลสวัสดีค่ะครับผมสวัสดีครับพี่ฟ้าขวัญวิไลนะครับ
เดี๋ยวผมจะขนเข้าบ้านแล้วครับ
สวัสดีตอน ใกล้เที่ยงแล้วนะครับผม
โอ้ย นั่นแหละ
ครับใกล้เที่ยงพอดีเด็กกำลังหิวนะครับผม
อ๋อ
ครับเดี๋ยวรอข้าวโพดอยู่หม้อเดียว
รอไปหมด
โอ้ สวิตเป็นข้าวโพดสวิตของ
FC F ลุงจิมมี่
พัน
add ไลน์มาเบอร์นี้
ขอคิดก่อน
มีกระติบข้าวไหม
เลยนะคะ
อะไรนะ แพงอันประมาณถุงหนึ่งที่แอดไปซื้อก็
กระติบเผาไม่วะโอ้มี
740 บาทนะครับผมของ
น่าจะไม่มี
สอนแดง
บ่าวนุก็ขายนะครับ
ใช่ ของสอนแดงนะครับแอดซื้อเองนะครับ
ขายถั่ว
ขายครับขายครับ
ทั้ง 2,000นะครับ
บ่าวนุก็ขายครับ
ขายอะไร
พันข้าวโพดหวานสนิทของสอนแดงนะครับ
รูทีนมาดีป่ะ
เพิ่นถามซื้อ
แล้วก็
คนที่ได้เลี้ยงลุงจิมมี่ก็ทัก
ของนี่ด้วยครับ ข้าวโพดม่วงที่กำลังโตนี่ก็จะเป็นสอนแดง
อะไรนะ ได้เสื้อเนาะได้เสื้ อมีอยู่5 คนนะครับ
แอดไปซื้อเอง
อย่าลืมนะครับ มาดี้พีทนะครับ
กล้องอยู่ทั้งที่
น้องเว่าเขาจะได้ยินเสียงเขาจะกับผม
กะละมังมีอยู่ครับคุณ
แล้วก็รูทีน
ป้าจะไปอยู่
ณรงค์
แซดนะครับ อย่าลืมนะครับ
บ้านแล้วเหรอ
กะละมังใหญ่มากอันนี้ไซส์จัมโบ้นะครับจัมโบ้พิเศษนะครับ สวัสดีครับพรุ่งนี้พี่พนมวันที่การนะ
ว่าโหเป็น
นั่นว่าโอเป็นเห็นบอ
ครับ ครับผม พี่ดำรงนะครับ
ไม่ขนาดมันมีแนว
เหมาะ ก็จะมีการใช้นะครับ
อย่าลืมนะครับมาดี้พีทนะครับ
เป็นนะครับผม พี่บัวชื่นนะครับ
ใส่เสื้อมาดี้พีทนะครับแล้วก็แมสของรูทีนแซดนะครับ อย่าลืมนะครับ
มันเบาอีหยัง
ครับ
ขายของซอยแมนไปเบาแนวอื่นอยู่เอา
สวัสดีครับพี่นะครับผมพี่ตี
นี่นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ตามนี้นะครับ
สาวนุน่ารักครับพี่การ
add ไลน์มาเลยนะครับ
อันนี้ 40 ล้านครับอันนี้30 ล้าน
นี่อาจารย์รู้ละ
แม่ไม่ได้ใส่อะไรใส่ใจอย่างเดียว
เงิน
ไลน์
ก็
กีบ
ประมาณนี้นะครับเมื่อวานนี้ก็
ได้30 ล้านกีบเป็นเท่าไหร่
สอบ
ก็500บ่
โอ้โหนานเลย
วันนี้เลย
คนอยู่สปป.ลาว
คุณกุลาสวัสดีครับคุณ
คำนวณมาให้หน่อย 30 ล้านกีบเป็นเท่าไหร่
สวัสดี
ล้านหนึ่ง 4,000 4 32
โอไฮโอโคไซมัสครับผม
ฮะ และ30 ล้านเป็นเท่าไหร่
อาริงาโตโคไซมัสครับผม ตอนนี้อยู่ที
รวมให้หน่อย่
บ้านลุงนะครับรอครับผม
30 ล้าน 42
70,000
บาวนุชจะไม่อยู่กอกๆแล้วเหรอวะ
จ้า
70,000
อย่างนี้
ยศนันสวัสดี
70,000เหรอ
70,000 ประมาณ 73,000
โอ้ค่าดอง 70,000 นะครับบ่าวนุมาแต่งมาเลยครับ
กินไม่หมดซื้อไป 10 กล่องนะครับ
<laughs>
มามองแม่ๆอยู่ตรงนี้ครับผม ตอนนี้เรากำลังรอข้าวโพดนะครับ
บ่าวนุเลี้ยงง่ายครับ เอาแต่หัวอาหารให้กินก็อยู่แล้ว
คุณ ตา ว่างไหม
ครับผม
หัวอาหารข้าว
ยังไม่ว่างนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะคร
หนึ่งขัวด
บ ผมไปครับ
ไม่เป็นไรเข้ามา
โอ้ 100,000 บาทเด้
อ่า
แจ้งไปทางไลน์
100,000 บาท
อืม
ของ พี่บานีสวัสดีครับผมคุณพิชาภานะครับผม
30,000 100,000 บาท เราจะถ่ายอะไรตอนนี้
สวัสดีคุณเอื้อมพรนะครับ
ฮะ
เขาแจกอะไรเนี่ย
ถ่ายอะไร
อันไหนนะ
เม็ดมาแล้วนะครับแต่ยังไม่ปลูกนะครับเรารออะไร
ไม่มี
ทุกอย่างให้เย็นๆลง
ก็เมื่อยเนี่ย
ไม่แน่ใจนะครับว่าลุงไปไหนนะสวัสดีคุณอัมพิกาคุณอรไทย 1234 นะฮะ
ไป ข้างๆนี่แหละครับ
ไอไทยซิตี้จันทบุรีกดให้แล้วนะฮะ
นะครับนุ่นครับลูกเราอยู่ฝั่งตรงข้าม
เลาะเมื่อย
คุณดวงฤทัยอะไรบนรถจะแอดขนม
บาทเดียวก็ไม่เอา
เป็นขนมเอาไปแจกที่โรงเรียนกกตูมนะครับ
บาทโอ้ มาดูถูกกันเนี่ย ไปก็บ่ให้คือกันแหละ
สวัสดีปีโป้ครับ
เราแจกขนมด้วยกันนะครับ
มาที่พี
ลุงไม่ได้ไปนะ
ลุงไม่ได้ไปนะครับให้พวกยูทูบเบอร์พวกเราไปแทน
1,100
ให้ยูทูบเบอร์ไปแทนนะครับผม
ทีม
<coughs> รอข้าวโพดต้มยังไม่สุกครับ
บ้านเนี่ยเสื้อผู้ชาย เข้ามากด
ไม่รู้เหมือนกันมีห้า
ขอบคุณนะครับ
รอข้าวโพดต้มยังไม่สุก
อ๋อ
ก็ได้หมดเลย
มารับพัสดุ
ข้าวโพด
ข้าวโพด300ฝัก
มาดิ
300ฝักนะฮะ
ต้มตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่เสร็จ
โอ้300ฝักก็คือแจกนักเรียนได้300คนนั่นเองนะครับ
300คน
ขาวโพดจากไหนครับ
ขนม้อีก ข้าวโพดจาก FC
ปักหมุดด้วยปักแล้ว
FC หนูนา
หนูนะ
นะครับขออภัยเมื่อสักครู่นะครับ แบตหมดนะครับ
เราไม่ได้รอนะฮะ
เดี๋ยวไลฟ์ต่อแล้วนะฮะไลฟ์ต่อแล้วขอบคุณนะครับคุณซัมซุงนะครับ
นี่ครับเบอร์โทรภาษาครับ
ใช่มา
ภาษาทำอะไรอยู่
ขอบคุณคุณแพรชมพูนะฮะขอบคุณคุณประพันธ์นะขอบคุณคุณโซดาป๊อปนะครับ
ของอยู่นะครับ แย่ไข่มดแดง
คุณมาริกานะฮะขอบคุณนะครับ
เราก็จะ ไปกันมากนะครับ
เป็นขนมนะเราไปแจกที่โรงเรียนกกตูมนะครับ
แล้วก็จะเอาข้าวโพดไปโรงเรียน
กลับมาแล้วนะฮะเมื่อสักครู่แบตหมดต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับเมื่อสักครู่แบตหมดนะฮะกลับมาใหม่
นัดกันแล้วนะครับ
นี่
แต่ละช่อง
แล้วนะครับ
นี่นี่ทอดกินครับ
นะครับเจอกันที่โรงเรียนนะครับ
ทอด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  เนาะ
เมื่อสักครู่แบตหมดนะครับก็เลยหมุนติ้วติ้วนะฮะสวัสดีคุณขวัญตานะครับคุณซัมซุงนะครับ
นี่นี่นี่ แซ่บแซ่บแซ่บ นี่ครับแซ่บแซ่บ
กลับมาใหม่แล้วนะฮะเมื่อสักครู่แบตหมดนะครับ
ครับผม
วินาทีนี้เราสั่งอย่าง
ทำช่องโอ
สั่ง
เข้าไปหลัง บ้งหลังบ้านไม่ต้องเข้าไปตรง อะไรจุงมงจีเมลสั่ง คำที่ทำไม่ได้ <laughs> เลยว่า เอาคนละอย่างเนาะ คนละคนมันว่า ทำไม่เหมือนกัน
ไปจอดหน้าร้านกาแฟคุณกิไหมน่ะ
โอเคตอน
มันจะมองเห็นเขาไง
นั่นใช่รถนั่นแหละ
มันจะได้ไม่โดนแดด
รถอะไรย่านิ้งนั่นน่ะ
มันโดนแดด
ฮะ
มันโดนแดด มันโดนแดดไม่ดีเดี๋ยวถ้ามันไลฟ์ไม่ได้
ฮะ
มันโดนแดด